มาลูกมามา โอ้ลงจากบ้านปีชานอนบ้านปีชามามาลูกมา มามามา ไปไปกินโน่นไปกินที่ไปกินที่สะพานไปอื้อ ไปกินที่สะพานไปค่ะข้าถือให้ มา ไป อุ้มไปเลย อุ้มไปด้วยกันไปด้วยกันนะลูกนะ ไปด้วยกันเลย อุ้มไปด้วยกันนะ ไปด้วยกัน ไป ไปด้วยกันไปด้วยกัน นั่น นั่น ไอ้ ปีใหม่มันไปกวนเขาเนี่ย โอ้ ข้าไม่อยู่มันจะกวนสุดวันมั้งนี่ เดี๋ยวได้มาตามหลังให้ไป มันกวนเขา ซูชิเอ้ย ไปเดี๋ยวข้ามาให้ ยังร้อนนี่จะได้รีบนะ จะได้ทัน ข้าจะได้ไปทำงาน ข้าไม่ได้หยุดนี่ ทุกเขายัง ได้พักนะข้าไม่ได้พักเลย มารอที่นี่เดี๋ยวข้ามาให้ คอย คอยที่นี่นี่ มาคอยที่นี่เดี๋ยวข้ามาให้ นะ คอยคอยก่อน คอยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คอยก่อน คอยก่อนนะหันหน้าไหมหันหน้าไหม เออคอยก่อน